ชรบ้านแพง
ไปเลยพี่น้องไปเบิ่งน้องต้นน้ำกับน้องมานะนะครับเมื่อนี้สิเพิ่นสิงามบ่พี่น้อง ก็จะกินคักเนาะพี่ โอ้ยอาจจะหล่นจนเลือนพุ่น
อืม
นุ่มเทเบิดป๋องเลย
เอาอยู่บ่
ขอบคุณซอนุชด้วยนะครับวันนี้งานวันเกิดซอนะครับเด้อเพื่อเลี้ยงซองทางขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยเดากับบ่เป็นเดาบ่เลินให้
ขอบคุณค่ะขอบคุณ เออโอ้ย ไม่เลิศเลย ใหญ่เฉยๆเนาะ
ง่ายซื่อๆเดากับบ่เป็น แวะ บ่เลิศบ่หยังให้
โอ้ย
มันคืองามแท้ ฟ้า
นี่น้องโอม
ไม่พูดนี่บ่ม่องลงมาหันแหม่ งามมาคักพี่น้อง
ได้บ่
ไปจับนุ่มเลยเด้อนุ่มคือแข็ง อง วันนี้สตอรี่นะครับพี่น้องครับ สตอรี่องค์อิงนะครับเพิ่นจัดพิเศษให้นะครับวันสงกรานต์นะครับพี่น้อง
น้ำตาอีหลาน้อย ผลงานเพลงจากปลายปากกาของโจยมนินทร์อุ๋งอิงเป็นผู้ห้องพี่น้องเป็นผู้ฟังครับ
ที่เธอจะเข้ามาพัมว่าฉันเป็นอ้ำที่นี้ที่นี้
ยังไง
และนี้บอกฉันทำไมอยากเจอของใหญ่ที่นี้ที่นี้และนี้ไม่ใช่ผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงนี่ ผู้ชายคนไหนอยากเอาเซินเลยมาเล่าซีวีที่ขอเสียงหน่อย
เดี๋ยว
เอาขอเสียงหน่อยพักห้องหนังหลายเทียโอ้ย
เออ วันย่างมากว่ากระเทยพะนะ
เอา
ว่าไม่กระเทยแล้วแต่งตัวเป็นมูเมียซื่อๆเออ
เอ้ยเอ้ย อย่านั่งกับลูกมันก็รู้
ไม่ดังอะไรยานั่งอ่ะโอ้ยเบิ้งเนี่ยผมลูกสาว
เคลียร์ สวยค่ะตรงกว่าถนนลาดยาง
เออฉ่ำมากลูกมากที่บริหารเรื่องเสียงมาสั่นเอ้ยว่าเป็นเสียงมามา
มากกว่าละ เป็นยัง
น้อง
<laughs>
ไม่ยังมานี่ เติมอันนี้แน่เลยนะ
อันมาลูกไม่ขอกัดอะไรหน่อยนะลูก
เออ ไล่หนึ่งอ่ะนะ
เอาอีลาเป็นยังน้ำตาหนูคือไรล่ะลูก
เอา
แม่มานะแม่ต้นน้ำ
ให้ เออว่าไดลูก
ว่าจังไงลูก
อีหลาพอดราม่าหลายบางเทื่อหลากะท้อเด้แม่
ฮะ
ถามมาว่าได้
ลาบ่ต้องขึ้นยังหลายเด้อ อย่างหน่อยคนสร้างเข้ากันอะไรกับคนหักโอ้ยโอ้ยบ่แม่นคนหักเข้ากันอะไรกับคนสร้าง
เออเฮ้ย เออแม่น อุ้งอิงลูก
จ้า
แม่นี่สิบอกให้ฟัง พ่อได้เด้แต่ว่าอย่าถอย เหมือนที่เขาว่านั่นล่ะลูก ยิ่งสูง มันก็ยิ่งอ่อน
เอาแม่บ่แม่นยิ่งสูงยิ่งหนาวติจ้า
เอา จากหลังแต่แม่ย่างขึ้นมาแต่ห่อนเลยเบิ่งที่ดับวี่อยู่บึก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 
โอ้ยแกบอกจังไหนดอกลูกสาวแม่ฟังแม่เด้อ
ฟังมันเลยมัน
เป็นกระเทยจำไว้อย่าหยุดสวย
เออ
ถึงมีควยมีกระดองต้องแก่งยิง
ความคิดดี
เป็นกระเทยกระเดือกใหญ่น่ารักจริง ยืนแอบนิ่งหากินแต่ผู้ชาย โอ้บ่เมียนบ่เมียน หลา
จ้า
คนเฮามันมักว่าคือกัน
สาระ
คนสร้างเฮาก็มีคนหักเฮาก็มี เฮาเป็นศิลปินเฮาเฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้เต็มที่ที่สุดคนที่เขาหักเฮาก็จะได้หักเฮาเพิ่มขึ้น
แม่
คนที่เขายังไม่เคยหักเขาเขาอาจจะเปิดใจรักเราก็ได้
ไปฮักแน่
เนาะ
ฮักหลายๆแน่
ขอบคุณแม่ทั้งสองด้วยจ้า
อืมลูก
อีหลาจะตั้งใจทำงานและก็ตั้งใจ
เออ
พัฒนาตัวเองให้ดีที่สุด
เพื่อผลงานให้ FC เพื่อเด็ดชื่นชมลูก
อุ้งอิง
นะ
จ้า
เดี๋ยวมื้อนี้ลงจากคอนเสิร์ตอีหล่าพักผ่อนเลยเด้อ
อืม
ไปใส่ละบัดนี้
มื้ออื่นพ่อโจเพิ่นสิพาไปศาลแม่ฮันนี่
ฮะ
ยามมื้อเว้นกับไปงานยามมื้อคืนกับมาคอนเสิร์ตซุมื้ออีหล่าต้องหาเวลาพักผ่อนหลายๆเด้
อืม
อ้าวนี่
อืม
พัดลม
พัดลมดับจ้ะ
เปิดตัวอีหล่าเออเปิด
เปิดเนี่ย
เออ
เออเออ
ไปเด้อเย่ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เอาพัดลมนะจ้า
พัดลมพัดลม
เอา
ถือเอาถือให้ดูแล้ว
โอ้ย
เจ็บท้องอยู่บ่มื้อนี้
เจ็บอยู่โอ้ยบ่เจ็บดอก
เข้าห้องน้ำมาแล้วจ้า
เจ็บท้อง อ๋อบ่เจ็บท้องแล้วเนาะเออไปลูกปะไปพักผ่อน
ไปพักผ่อนเลยพี่น้อง
เออ